สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็จะพามาดูสินค้าแพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็คือวันนี้นะคะแม่ค้าจะบอกราคาส่งให้ด้วยสำหรับ ห้าสิบ แพ็คแม่ค้าส่งอยู่ที่แพ็คละ หกสิบห้า บาท สามารถคะรายการให้ด้วยนะคะ ลูกค้าคะรายการได้ด้วยตามใจลูกค้าเลยสามารถเลือกเองได้เลยนะคะสำหรับแพ็คละ หกสิบห้า บาท สามารถนำไปขายปลีกได้แพ็คละ หนึ่งร้อย บาทนะคะกำไรงามมากกำไรแพ็คละ สามสิบห้า บาทเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋า สำหรับรายการสินค้ามีอะไรบ้างนะคะ เข้ามาดูกันเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า รายการแรกนะคะ เป็นปลาหมึกไดนะคะ หมึกกลมไดแบบนี้นะคะ ตัวสวยๆแบบนี้นะคะ แพ็คละ หนึ่งร้อย บาท น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเนาะแม่ค้าจะเริ่มด้วยรายการหมึกแห้งนะคะ ลูกค้าหมึกแห้งเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นหมึกผ่านะคะ ลูกค้าหมึกผ่า เอ ห้า นะคะ น้ำหนัก แปดสิบ กรัม ได้ประมาณ สิบสอง ตัวได้นะคะ ลูกค้า สิบสอง ตัวเลยถือว่าคุ้มมากเนาะ ส่งแค่ หกสิบห้า บาทเท่านั้นไปขาย หนึ่งร้อย บาทได้กำไรแบบสวยงามมากเนาะ ถัดมาเลยเป็นปลาหมึกแกะตานะคะ หมึกแกะตาแบบนี้ไหมคะ แพ็คอยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ หนึ่งร้อย กรัมนะจ๊ะลูกค้า ราคาส่งเท่ากันหมดเลย หกสิบห้า บาทเนาะ สามารถค้ารายการได้เนาะ ค้ารายการได้ค่ะ สำหรับรายการหมึกหมึกนะคะ หมึกแห้งเนาะ ตัวนี้สวยมากค่ะลูกค้าแพ็คให้สวยมาก เป็นหมึกแกะตาแพนะคะ หมึกแกะตาแพแบบนี้เนาะ น้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ลูกค้าได้เยอะเลยทีเดียวเนาะ นี่เลย หนึ่งร้อย บาทหรือว่า หกสิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครอยากรับไปขายรีบๆเลยจ้า รีบสั่งเข้ามานะคะ หัวปลาหมึกหรือว่าหนวดหมึกเราก็มีนะคะ แพ็คอยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกแพ็คมีถาดรองให้ทุกรายการเลยจ้า ไม่ต้องห่วงเนาะ แม่ค้าแพ็คให้อย่างสวยงามแน่นอนค่ะ ถัดมาเลยจ้า หมึกแห้งเรายังไม่หมดค่ะ ตอนนี้หมึกแพรไข่เนาะ ท่านใดที่ชอบกินหมึกแพรไข่เนาะ รับรองว่าไข่ทุกตัวแน่นอน อ้วนๆแบบนี้เนาะ ลูกค้าจ๋า หมึกแพรไข่ หนึ่งร้อย บาท สวยงามมาก ไซส์กำลังพอดีนะคะ ไซส์กลางๆค่ะลูกค้า ไซส์กลางๆ นี่จ้า ตัวนี้ก็มีเนาะ หมึกหนังสามนิ้วค่ะ ลูกค้า เนื้อหวานมาก ตัวนี้เนื้อหวานจริงๆ ไม่ขมไม่เค็มนะคะ แนะนำให้ย่างเตาถ่านเนื้ออร่อยมากค่ะลูกค้า เนื้ออร่อยมาก ย่างแค่ไฟอ่อนๆก็พอนะคะ ลูกค้าจ๋า สำหรับท่านใดที่ชอบรับประทานปลาแห้งเราก็มีค่ะ ปลาแห้งนะคะ ปลาแห้งแพ็คอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเลยทีเดียว แพ็คให้สวยงามมาก มีถาดรองให้ด้วยเนาะ แพ็คละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ส่ง หกสิบห้า บาทค่ะ หกสิบห้า บาท สำหรับใครที่ซื้อครบ ห้าสิบ แพ็คนะคะ ลูกค้า ห้าสิบ แพ็คเนาะ สำหรับปลาทูหอมก็มีมาแล้วจ้า นี่แพ็คละหนึ่งร้อยบาทได้สิบตัวแบบนี้นะคะ ลูกค้าแพ็คให้แบบสองชั้นเลยทีเดียวนะคะ แพ็คให้สองชั้นแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า อุ้ยสวยงามมากๆเลยค่ะลูกค้าจ๋า ปลาหวานแดงค่ะลูกค้าจ๋า ปลาหวานแดงสวยมาก ปลาหวานงาก็มีนะคะ แบบนี้เนาะ ทูงาเราก็มาจ้า หรือว่าจะเป็นรีกิวแบบเส้นก็มีค่ะ แป้นแก้วใสๆสวยๆก็มาค่ะ แบบนี้เลยจ้า หรือจะหวานแบบไม่งาเราก็มีเหมือนกันนะคะ ตามมาด้วยปลาวงสวยๆค่ะ ต่อกันเลยอาหารทานเล่นหมึกหยองหิมะจ้า หมึกหยองเชอรี่ค่ะ ปิดท้ายกันด้วยทาโร่รสบาร์บีคิวนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจอาหารทะเลแห้งนะคะ สามารถทักแชทนะคะ แม่ค้าจะ พิมพ์ เบอร์แล้วก็ข้อมูลการติดต่อไว้ใต้คลิปให้นะคะ สำหรับคนไหนที่แบบอยากได้อาหารทะเลราคาถูกและดีให้ทักเข้ามาสอบถามแม่ค้าได้นะคะ จัดส่งทั่วประเทศทุกวันไม่มีวันหยุดจ้า สวัสดีค่ะ